สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพิม pimpinoc อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่พิเศษมาก เพราะมันคือวันวาเลนไทน์ดูทุกคนใส่สีชมพูเหมือนกันเลย ตึ้ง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 แต่ใดก็ตามนะคะวันนี้ก็คือเป็นวันพิเศษมากเพราะทุกคนในบ้านจะไปคาเฟ่น้องหมาคอร์กี้ค่ะ ซึ่งก็คือ Corgi in the Garden นี่นี่เองนะคะ ซึ่งทำไมเราถึงไปนะคะ ก็คือเกิดจากที่เรากำลังจะมีสมาชิกใหม่ก็คือหมาคอร์กี้นั่นเองนะคะ เราไปจองมาแล้ว แต่คนในบ้านนะคะ
แต่ก็ตามนะ
ยังไม่เคยที่จะแบบเหมือนไปเจอน้องหมาในตัวจริง ๆ เลยอะว่าแบบเออนิสัยหรืออะไรมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้นะคะวาเลนไทน์ก็เลยจะไป Corgi in the Garden นะคะ ก็คือคาเฟ่หมาคอร์กี้ที่หนึ่งแถวกัลปพฤกษ์นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างหน้าร้านแล้ว เราก็มาซื้อ
คือตั๋วนะครับ เดี๋ยวมาออเดอร์ตรงนี้ตอนสองโมงสิบห้านะครับ
ตั๋ว ค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นตั๋วสามคนนั่นเองค่ะ แล้วมันก็จะแบบร้านก็จะมีขายแบบเสื้อผ้าใดๆ แก้วน้ำมีความคิวต์น่ารักมาก แล้วก็มีแบบ อันนี้คืออะไรอะคะ
เป็นแม่เหล็ก magnet
magnet ขายด้วยก็คือสาวคอร์กี้ก็คือมาซื้อของที่นี่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวบ่ายสองสิบห้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ปกติก็คือมีสามรอบนะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นสี่รอบนะคะ ก็มีความว่าจะซื้อเสื้อ
เอานี้เหรอ เอ็กซ์ แอล มีไหมจ๊ะ
ทาสหมาที่แท้ทรู
เอานี้ดีกว่าไหม
ป๊าป๊าจะซื้อ
ไฟมันหลอก
แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะครับ
เสื้อ
อ๋อเอาเอาเอา
ไม่เทานั้นมันจะดูหมาจืดๆนะคะ
นี่นะคะเข้ามาเราก็จะได้อุปกรณ์เป็นถุงมือแล้วก็รองเท้าพลาสติกนะคะ แบบนี้ที่ทุกคนใส่กัน
สวัสดีครับเดี๋ยวถอดรองเท้าที่ชั้นวางไม้นะครับสวมถุงครอบเท้าสีฟ้าสวม
อ่าพรีเซนเตอร์ท่านหนึ่ง เก็บเท้าอ่า อันนี้นะคะก็คือถุงอ่ะพ่อลองพูดสิ ก่อนจะเข้าต้องทำไงคะที่นี่
ก่อนจะเข้าเสียตังค่ะ
แล้วอันนี้ทำอะไรอยู่
อ่าเขาจะแจกถุงเท้า เป็นอะไรเนี่ยพลาสติกคลุมเท้ากับถุงมือครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรค
นี่นะคะ เขาก็จะเลือกไซส์มาให้ใช่ไหมแม่ นี่เป็นเอ็ม
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวใส่ถุงมือ
มีถุงมือถุงเท้านะคะ
อ่ะพ่อมาโชว์โชว์อ่ะ ถอยออกไปหน่อย อยู่ใกล้ไปหน่อย
ก็ระวังนะ
อ่าเท้าพร้อมเข้า <laughs> เรานะคะก็จะสามารถเล่นกับน้องหมาได้ทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง ของพิมพ์ก็คือรอบบ่ายสองสามสิบห้านะคะ พี่เขาก็จะให้เหมือนมาเตรียมตัวก่อน ตั้งแต่บ่ายสองสิบบ่ายสองสิบห้าก็เริ่มใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปจองที่ข้างในได้เลยค่ะ เออ
ลูกค้าจะเป็นโต๊ะกลาง
ค่ะ ปลาตลกอ่ะ พร้อมจัด
เออเห็นไหม
พี่เขานะคะน่ารักมาก
เสื้อผมแบบสวยโอเค
พ่อแต่เขา
อันนี้ก็จะเป็นกฎนะคะ
คนละผ้ากับโอมนะ อันนี้ผ้าของน้องคือผ้าเหมือนสีเทาดำ
นี่ กฎของการเล่นนะคะคือ
แต่ของโอมนั้นมันเป็นผ้า
หนึ่งห้ามนำสัตว์ทุกชนิดเข้ามานะคะห้ามถ่ายรูปใช้แฟลชนะคะ
ผ้าแล้วแบบว่าสีเทาแต่มันเรียบมันเลยไม่สวยไง
ใส่ถุงเท้าล้างมือ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้
แล้วก็อันนี้นะคะ ห้ามเล่นกับสุนัข
อันนี้คือผ้าเหมือนสีเทาดำ
ด้วยการดึงมือเท้าดึงขาจิ้มขณะนอนเนาะ
มันก็จะสวย แต่ทีนี้ของโอมมันเป็นผ้าแบบเรียบไปเลยมันไม่สวย
ห้าม อุ้มสุนัขโดยที่ไม่มีพนักงานดูแลนะคะ
ถ้าผมว่าผ้าเรียบแบบสวย
ก็คือพยายามฟังเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนั่นเอง
ผ้าเทาดำอย่างเงี้ยมันดูแบบเป็นสีนะ
ค่ะ แล้วก็สุนัขทุกตัวได้รับ
ไม่ใช่
ก็เนี่ยที่น้องเขาใส่เนี่ยคือผ้าเหมือนเทาดำแต่เป็น
การฉีดยาเรียบร้อย นี่นะคะ
นี่เป็น
อย่าบังโลโก้ค่ะ อย่าบัง
คาปูชิโน่เย็นนะครับที่ทาง อะไรนะ Corgi in the Garden สมนาคุณพร้อมกับค่าตั๋ว สามร้อยบาท
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบได้กาแฟหนึ่งแก้ว เดี๋ยวชิมกัน
อ่ะชิมชิมอ่ะ
ขมแต่อร่อยดีครับขมขมดี
เร็วบอกเนี้ยน้องๆเตรียมตัว
แก้วน่ารักมาก ข้างหลังแก้วก็น่ารัก
เดี๋ยวก็ออกมาพอดี
อ่ะเดี๋ยวขอชิม
ข้างหน้าแก้วก็น่ารัก
กาโน่เย็นค่ะ โดนลูกกับสามีบังคับมานะคะ <laughs> บอกว่ามาทำตัวให้ชินค่ะ จะได้อยู่กับน้อง <laughs> ชูครีม
ผ่านได้นะครับเชิญนั่งขอมือแล้วก็หมอบนะครับ วิธีสั่งให้ลูกค้ากำขนมไว้ในมือ
ทุกตัวอยากเข้าแล้วมาก หมอบหมอบหมอบลงมา หมอบ นั่ง นั่ง เก่งมาก โอเค มือขวา ขอมือ เก่งมาก ขอมือ เก่งมาก อ่ะ เอาไปก่อน โอเค ขอมือ ขวา เก่งมาก ซ้าย เก่งมาก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ที่สุด
เอ้
แล้วพอแล้วเธอกินเยอะแล้ว
ย
ไม่เอาแล้วไปให้ของคนอื่นบ้าง
พ่อถ่ายกับเขาดิน้องพิมพ์
อ่าถ่ายรูปให้
ไม่น้องพิมพ์ถ่ายกับเขาสิ
คือยังไงถ่ายกับเขา
นี่เข้าไปใกล้ๆเขาเนี่ยเออน่ารัก
นั่งลงนั่งลงใครนั่งก่อน
หมดแล้วอ่ะ
นู่นอยู่นู่น
ไม่ได้เหมือนกันเลยอ่ะ
ขออุ้มหน่อย
พ่อพ่อเออเอาไปกอดสิพ่อ แบบกอดไม่ต้องอุ้มอ่ะ
มานี่หน่อยมานี่มานี่ทำกินทำกิน
มันไอ้นั่นนะ ขนมอย่างเดียว
เรามีขนม
แล้วขนมหมดแล้วเหรอคะ
ฮะ
ขนมหมดแล้ว พ่อเอาไปอีกเม็ดนึง <laughs> ไม่ขนมอยู่ เอาไม่ใช่ของเราเหรอคะ
ของเรา สวัสดี เอามือ ปึ๊บ วันมอง
อ่ะแม่ลอง อ่ะแม่ลอง
โดดไหมโดดไหม
ตัวนี้จะซนนะครับ
ได้แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรครับถ้าตัวนี้ไม่เป็นไรครับ
แม่ลองสั่งหน่อย มันไม่กัด
ถ้าถ้าเป็นควีนได้ครับถ้าตัวนี้ได้
ขอมือขอมือ ขอมือ
อีกข้างอีกข้าง วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการมาเที่ยวที่ Corgi in the Garden นะคะ
สองห้า
ก็ สนุกมากหนึ่งชั่วโมงกว่านะคะ เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดค่ะสนุกดีค่ะเพลินดีหมาน่ารัก
ค่ะ ก็ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ
เสื้ออีกหนึ่งตัว
บ๊ายบาย
วาเลนไทน์ค่ะน้องหมาน่ารักมากค่ะ
ค่ะ